พี่เคนโด้เกรียงไกรมาศนะครับพิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศข่าวชื่อดังเนี่ยนะครับซึ่งพี่เคนโด้เนี่ยแหละเขาติดตามกรณีคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สามดี มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับและมีความมั่นใจว่าเรื่องราวนี้เนี่ยคุณแม่ของคุณพิ้งกี้เนี่ยนะครับมีความผิดเต็มประตู และยังมีการคาดการณ์นะครับหากไปดูข้อกฎหมายเนี่ยทั้งคุณพิ้งกี้และคุณแม่ อาจจะติดคุกนานนะครับ ห้าหมื่น ปีกันเลยทีเดียว จากกรณีข่าวดาราสาวของคุณพิ้งกี้และคุณแม่รวมไปถึงพี่ชายนะครับที่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนะครับหลังศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัว คดีแชร์ลูกโซ่ Forex สามดี ครับแล้วก็มีจำเลยในคดีนี้เนี่ยรวมสิบเก้าราย ล่าสุดในรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับยี่สิบห้าเนี่ยมีการเชิญเคนโด้เกรียงไกรมาศพิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดัง ซึ่งติดตามกรณีแชร์ Forex สามดี นะครับมาตั้งแต่ต้นๆ พี่เคนโด้เนี่ยเล่าเลยครับบอกข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยมันมีผู้เสียหายเยอะเบื้องหลังเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะคนที่เข้ามาทำ Forex สามดี เนี่ยหน้าตาดีกันหมดเพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยมันดูดีดูน่าเชื่อถือ ดาราเหล่านี้ครับอาจจะเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำ ไม่แน่ใจว่าดาราเหล่านั้นเนี่ยไปชวนใครด้วยหรือเปล่า พี่เคนโด้เล่านะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคนไปลงทุนกันเยอะมันมีการการันตีด้วยเงินต้นลงทุนไปแล้วไม่เสี่ยงได้ return ค่อนข้างเยอะ ที่สำคัญคือมีคนหน้าตาดีบุคลิกดีสวยหล่อเนี่ยเล่นกันเต็มไปหมดนี่มีดารานักแสดงด้วย ขณะที่พี่มดดำพูดเสริมครับว่ามีการนำดาราเหล่านี้มา take care คนที่ลงทุนด้วยนะ ซึ่งอาจจะยอมกันในจุดนี้มีล้านก็อาจจะลงล้านไปเลย นี่ แต่ละคนระดับพระเอก เด็กที่เล่นหนังนะครับผู้ชายเนี่ยอายุ ยี่สิบ สามสิบ นะครับพี่เคนโดบอกว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยมันดูรวยขึ้นจริงๆนะจากการประกอบจากตัวประกอบตัวประกอบธรรมดาเนี่ยวันหนึ่งมีการไปถ่ายพงถ่ายภาพกับรถสปอร์ตรถหรูซื้อบ้านใหม่ใส่นาฬิกาแพงๆ ทำงานอะไรทำไมรวยเร็วจังกระบวนการนี้มันเป็นการเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าไม่ต่างจากแชร์ลูกโซ่ คนที่จะลงเงินจะลงเองไม่ได้ต้องมีคนแนะนำเท่านั้นต้องผ่านแม่ทีมเพราะมีคำแนะนำยิ่งชวนมากก็จะยิ่งได้เงินมาก หนึ่งเลยครับก็บอกว่าพี่เคนโดบอกว่ากรณีนี้เนี่ยที่ชวนคนลงเงินเยอะเนี่ยก็คือแม่ของคุณพิงกี้เนี่ยนะครับที่โดนเพราะจุดนี้เลย พี่เคนโดบอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยบอกมาว่าคุณแม่เนี่ยมีความสนิทกับคนในวงการเยอะ ก็เลยชวนคนในวงการบันเทิงครับโดยมีการโอนให้ให้โอนเงินให้คุณแม่แม่ก็ตัดหัวคิวเป็นเปอร์เซ็นต์เลยที่ตัวเองจะได้เนี่ยนะครับ พี่มดดำก็บอกอีกว่าเหมือนที่เขามาเสนอให้ตนเองนี่แหละพี่มดดำก็เคยโดนนี่ จากนั้นก็จะมีการส่งเงินเนี่ยเข้าบริษัทครับแล้วดาราที่คุณแม่ชวนเนี่ยก็เยอะมากครับซึ่งไม่อยากจะเอ่ยชื่อดาราเหล่านี้เนี่ยก็ตกเป็นผู้เสียหายนะครับพี่ พี่มดดำบอกช่างแต่งหน้าก็โดนโดนกันเยอะเกือบจะครึ่งวงการเลยครับเพราะไปหลายช่องนะครับจะมีคนถามตลอดว่าคดีเนี่ยไปถึงไหน ส่วนกรณีที่คุณพิงกี้และคุณแม่ไม่ได้รับการประกันตัวครับเนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยมันมีโทษหนักผู้เสียหายมันเกือบจะหมื่นคนความเสียหายมัน สองพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ เริ่มจากที่พี่ชายของคุณพิงกี้เนี่ย ไปเปิดบริษัทร่วมกับนายอภิรักษ์นายอภิรักษ์นี่คือหัวโจกนะคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นบริษัทในการทำ Forex สามดี เนี่ยนะครับ ซึ่งพี่มดดำก็บอกว่าตนเองไม่เชื่ออภิรักษ์เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมาออกรายการด้วยแหละตอนนั้นเนี่ยยังบอกเขาต้องเก็บเงินไปทำจมูก จึงข้องใจว่าเอาเงินที่ไหนมารวยเป็นพันล้านว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวก็เพิ่งจะโดนยึดทรัพย์ไปเนี่ยรถสิบกว่าคันของอื่นอีกสองร้อยกว่าล้านยังยึดไม่หมดเลย โดยสำคัญเลยนะคุณผู้ชมครับพี่ชายของคุณพิงกี้มีสายสัมพันธ์กับนายอภิรักษ์นี่แหละคือดันไปเปิดบริษัทร่วมกันแบบนี้เนี่ยคือผิดตรงๆครับเพราะไปมีชื่อในบริษัท ซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยคาดว่าเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการฟอกเงินเนี่ยแหละ มีบริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัทบันเทิง นายอภิรักษ์ถือหุ้นครับและถือหุ้นร่วมกับคุณพิงกี้และก็คุณแม่มีเส้นทางการเงินกับบริษัทที่ทำ Forex สามดี บริษัทดังกล่าวครับเห็นว่ามีการทำหนังแต่มันไม่ได้ดังหรอก เอาเงินมาถลุงเฉยๆให้มันมีรายจ่าย แล้วเส้นทางการเงินของพิงกี้เองเนี่ยนะครับในวงในเนี่ยเขาบอกมีการโอนเงินจากบริษัท Forex สามดี เนี่ยมาทางบัญชีคุณพิงกี้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ เบื้องต้นเนี่ยครับเขาบอกว่าพบว่าคุณแม่ของคุณพิงกี้เนี่ยลงทุนไปล้านกว่าบาทแต่ที่น่าตกใจก็คือพิงกี้มีเงินลงทุนที่ระบุอยู่ในนั้นเนี่ยถึงสามสิบสามล้านบาทด้วยกัน ส่วนที่ว่าติดคุก ห้าหมื่น ปีเนี่ยคดีนี้เนี่ยเป็นคดีฉ้อโกงครับก็จะต่างกรรมต่างวาระโกงหนึ่งคนก็โดนห้าปีอันนี้ตีเป็นหมื่นคนก็คือ ห้าหมื่น ปีครับคุณผู้ชมแม้กฎหมายมันจะจำคุกสูงสุดแค่ยี่สิบปีแต่เวลาอ่านคำพิพากษาเนี่ยก็คิดติดเป็นพันเป็นหมื่นปีคดีฉ้อโกงเนี่ยจะไม่มีการลดหย่อนโทษต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะคนดังนะครับพอพูดแล้วเนี่ยคนจะเชื่อถือเรา เป็นคดีตัวอย่างครับบทเรียนราคาแพงด้วยข่าวไว TNews นะครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ